อาจจะเป็นกระทรวงการต่างประเทศและกรมสนธิสัญญาเพื่อไม่ให้เรื่องเหล่านี้มันเป็นที่รับรู้สาธารณะอย่างกว้างขวาง
ครับ ครับ
มีเจตนาที่จะให้รู้ในวงจำกัดซุกซุกซ่อนซ่อนแอบแอบแสดงว่าต้องมีนัยยะ
คือกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมีท่าทีประหลาดประหลาดแปลกๆเนี่ยจนเราเกิดข้อสงสัยเหมือนกันหลายคนนะฮะอันนี้เป็นเสียงของประชาชนนะครับเกิดการตั้งคำถามว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยคือกระทรวงการต่างประเทศเขมรหรือว่าประเทศไทยอันนี้ผมไม่ได้พูดเองนะประชาชนเนี่ยมีความสงสัยแบบนี้จริงๆครับ
ครับ ครับ ตั้งคำถามมาเป็นแรมเดือนแล้วเพราะว่าการทำงานของเขาเนี่ยมันมีลักษณะที่แปลกๆ
ครับ
การทูตการเมืองไม่ใช่เรื่องส่วนตัว
ครับ
นโยบายต่างประเทศต้องเกื้อหนุนต่อสาธารณะไม่ใช่เรื่องส่วนตัวไม่ใช่เรื่องของพรรคพวก
ครับ
มันเป็นเรื่องของประเทศ
เพราะว่าพี่ตู่จตุพรเองเนี่ยก็เคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ในขณะที่พี่ตู่จตุพรเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย แล้วก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลต่างๆได้มีหลายครั้งที่ทางกระทรวงการต่างประเทศหรือกต.เนี่ยไม่รีบเร่งในการที่จะแสดง action
ครับ
นะฮะในการที่จะรักษาผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยพี่ตู่เนี่ยเห็นคาตาเลยนะครับแล้วพอมาถึงเรื่องของ MOU อันนี้ก็ประหลาดมากนะฮะไม่ผ่านมติคณะรัฐมนตรีก็เลยไม่ได้นำขึ้นทูลเกล้า
กระทรวงนี้ต้องมีการสังคายนาใหญ่
ครับ
จะต้องมีการปฏิรูปใหญ่อีกครั้งหนึ่งหรือไม่เราสังเกตนะครับเวลามีปัญหาตามแนวชายแดนคนไทยถูกจับก็ดีเกิดเหตุก็ดี
ครับ
วันนี้ยังไม่มีแถลงการสักฉบับใช่ไหม
ใช่ครับ
ลูกสาวประเทศไทยชาวขอนแก่นอายุ 27 ปี
ครับ
ทำไมต้องตายในที่ปอยเปตคำถามคือถูกโยนจากตึกตายเมื่อไรตายอย่างไรวันเวลาไหนที่ตายเลือดไม่มีโยนตกจากตึกตาย
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศทำหน้าที่อะไร
ครับคือเกาหลีเนี่ยแค่ร่างเดียวคุณผู้ชมเขายกขโยงกันเข้ามาเขายกขบวนกันเข้ามาเขามีการออกมาประกาศแต่ประเทศไทยเนี่ยทหารของเราเนี่ยขากี่ข้าง
สน.โคกสูงหนองจานเลยจะเข้าไปที่ปอยเปตได้
ครับ
กระทรวงการต่างประเทศต้องทำหน้าที่ ออกแถลงการในค่ำคืนนั้นหลังจากข่าวนี้ออกแล้วโลกโซเชียล
ครับ
ออกแถลงการเลยว่าเกิดอะไรขึ้นเราจะเข้าไปตรวจสอบ
ครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับประเทศไทยของเรานะฮะแล้วต้องติดตามกันต่อท่านอาจารย์คมสันถ้าคุณผู้ชมดูคลิปเมื่อเช้าหรือดูไลฟ์สดเมื่อเช้าเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าอาจารย์คมสันใช้คำพูดที่ชัดเจนมากนะแบบตรงประเด็นเลยว่ากระทรวงการต่างประเทศโกหกประชาชน